อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดานตัดมูลกะเลสมานบ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกรรมจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดารชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจังสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยำสันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม เสียระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสัน ทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุดดวงประทีปชัชวาลแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมนทำได้นับโดยมากพล เป็นแปดพึ่งยนต์และก้าวกับทางนฤพานทรงยาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารพิสูจน์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันลายนำขนาดคานคาย ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินหนูจะครอง ให้ล่วงลูกปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขออ่อนอ่อนอุตมงนบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ สงฆ์ใดสาวกศาสดา รักปฏิบัติมา แต่องค์สม เด็จพระควานเห็นแจ้งจตุสัจเศษบานลุทางที่อานระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดหัวมองหานหานทางข้าศึกปองบ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัยสร้างแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพรสมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์อาเนกจะนับเลือตรา ข้าขอนบหมู่พัสรา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าพิวาน พระไตรรัตน์อาน อุดมดิเรดิรัสไสยจงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุง สหัสสมาภินิมมิตสาหุทันตังพรีเมขลังอุทิตาโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเหนือพระองค์ปรมาพุทธพระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ขุนมารสหัสสภาหุภาหุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเมขรประทังข้าชะเหียมระเหิมหานแสงเสกสราวุธประดิษฐ์กาลคิดจะร้อนราน รุมพลพหลพยุห ปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพหลพายุหมารมาเลืองมาลายสูนด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละภัยบูรณ์ธานาธิธรรมวิธิกุล ชนะนมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลานอาริเมนมุนินทร